ตุยลำตัวครับ
อ้าว อาเธอร์ไม่เล่นด้วยแล้วครับโอ้แชมป์ชักแหม เพื่อนไม่รับไมตรีก็ต้องคืนด้วยแข้งครับ
แต่เห็นลำตัวหนาๆนี่อาเธอร์ก็อยากจะต่อยเลยครับเอ้าโมยมีขวาสวนมาครับ ลัดในตี
ตีได้ไหมนี่แหละครับ
โอ้โห
ขุนเข่ากับเปอร์ครับ
ไล่แขนครับ แม่ต่อยซ้ายอย่างกว้างขวากดลำตัว โอ้โห หมัดน่ากลัวครับอาเธอร์เฟลเนอร์
ขณะที่แชมป์ก็พยายามจะ สวนครับอ่ะ โอ้ยต่อยซ้ายลำตัวของแชมป์เอ้าอาเธอร์ก็สวนคืนครับ
โอ้ยบวกกันครับ
บวกกันเลยครับ หน้าตาเอาจริงครับแชมป์
รัดมารัดมาตีไหมเหน็บไปทีนึงครับ
แม่แต่งตัวช้าไปนิดนึงครับแชมป์
แม่หมัดขวาต้องระวังครับแชมป์ต้องดึงให้ผ่าน
โอ้
โอ้
ย
ย
บวกกัน <laughs> เสียงดังตุบครับ
เดินเข้าหาครับเหมือนเดิมครับแชมป์
โอ้อาเธอร์นี่ก็ค้ำต่อยเลยครับ
แม่จะกระโดดเตะครับยังไม่มีจังหวะ
โอ้ยโดนหมัดขวาตรงของแชมป์เข้าไป ของขวา โอ้หน้าหวาดเสียวจริงครับคู่นี้ แม่เหวี่ยงกันแต่ละทีนี่มีลุ้นตลอดนะครับ
โอ้ยบวกกันครับ รัดมาวงในตี รัดแน่นสอดแขน อาเธอร์เฟลเนอร์ก็รักเป็นพิเศษเลยครับต้องรัดแน่นๆเลยครับ หมัดขวาไปอีกครับแชมป์
อาเธอร์ก็คืนนะครับโอ้โห ทันควัน
แหมวายขอโทษอีกแล้วครับ
แม่ จะเผลอไปไหว้ <laughs> แต่ว่าโอ้โหหมัดนี้
โอ้โห โอ้ต่างคนต่างเดินเลยครับ แล้วแต่ว่าจังหวะใครจะมาก่อนกันตอนนี้เป็นของแชมป์ครับดันมีฟันศอก ดันไปติดมุมว่ายังไง
ตีได้ไหมตีเข้าไปครับ
โอ้โห
โอ้โห ยกแรกนี่บอกไม่ถูกเลยครับว่าใครดีกว่ากันนะครับ
ฮุกซ้ายครับ
เอาวงในมาแล้วครับ
โอ้ยแข้งขวาเต็มคำครับแต่ว่ายังไม่เป็นไรครับอาเธอร์ ตอนนี้ลืมความเจ็บความปวดครับ แม่แต่ว่าหมัดยังไม่แม่นนะครับ
คล่อมไปเยอะครับอาเธอร์ครับเปลืองแรงครับ อ้าวแชมป์แรกครับ อ้าว
โอ้โหบวกกันไปบวกกันมาครับ
ใครจะโดนก่อนครับ
โอ้ย รัดลงมาแม่พยายามจะกระชากครับกระชากไม่ไป ยกการสูงๆครับเดินเข้าหาแล้วครับแชมป์หมัดขวาไปเข่าซ้ายไป
ทำได้ดีครับชุดนี้ครับแชมป์
โอ้หายใจแรงนะครับอาร์เธอร์เฟลเนอร์เริ่มจะหายใจแรงแล้ว
หมัดแกคล่อมไปเยอะครับอาเธอร์
โอ้ต่อยไม่โดนแล้วมันเปลืองแรงครับ
แหมทีมงานบอกเลือกเลยครับ <laughs> จะเลือกหมัดหรือศอกครับอาเธอร์บอกเดี๋ยวจัดให้
แม่ฟันศอกยังไม่เข้าครับติดการอ้าวเตะล่างครับ
เอาโดนครับแชมป์ แน่ โอ้หายใจยาวแล้วครับ <laughs> โอ้อาเธอร์นี่แกขยันจริงๆครับ แข้งแรกกับหมัด
โอ้
โอ้ยโดนหมัดของแชมป์เหมือนกันครับเอา
ย
ปักงัดศอกเข้าไปครับแชมป์ ตี
ต่อยลำตัวยังไม่ถึงครับแชมป์ อาเธอร์ขยับเข้ามาเอาลำตัวคืนครับ
โอ้หมัดตัดลำตัวของอาเธอร์นี่ทำได้ดีครับ
โอ้ยบวกกันครับหมัดขวา แม่แต่แชมป์ก็ปั๊มคืนครับ
โอ้อาปากหายใจยาวครับแชมป์ อาเธอร์เองก็แม่เริ่มเป่าปากเหมือนกันครับ ครึ่งแข้งครึ่งกะโอ้ยโดนครับหมัดนี้แม่
โอ้ยระวังอัปเปอร์คัตครับ โอ้มาทีละ 3-4 หมัดนะครับอาร์เธอร์เฟลเนอร์ โอ้โหมีลูกฮึดครับตอนนี้ไม่ทราบว่าเป็นก๊อกที่3หรือ4ของแชมป์เลยครับ ต้องฮึดต้องฮึบเลยครับ เอามาเลยครับโอ้ตัดลำตัวเอาบวกครับแชมป์ก็บวกคืน พยายามจะดันเข้ามุมครับเพื่ออัดเข่าครับ
เด้งตี
แปชิงก่อนเลยครับแชมป์ชิงเดินก่อนเลยครับปั๊ม้เข่า
โอ รัดตีได้ไหมยังตีไม่ได้ครับ ตี
สงครามวงในครับแหม่รัดแน่นเหลือเกินครับแชมป์ครับอาเธอร์ไม่รู้จะสะบัดยังไง กรรมการช่วยแยกครับ
โอ้เข่าครับเข่า โอ้แชมป์กลายเป็นเปลี่ยนมาเล่นวงในแล้วล่ะครับ
โอ้ตีสะบัดตีมันเลยครับแบบนี้ โอ้ยอัปคัตซ้ายครับอาเธอร์
โอ้หมัดดีครับอาเธอร์
แต่ว่ายังทนได้นะครับแชมป์ครับ ออกมาสู่ออกซิเจนแป๊บหนึ่ง โอ้แต่ว่าอาเธอร์นี่ก็ตามติดเลยครับ
โอ้แรงแกไม่มีตกจริงครับอาเธอร์ดูแชมป์หายใจครับโอ้
โอ้ยหอบครับ
หอบตัวโยนเลยครับ
ใครบอกไม่เหนื่อยครับ ทุกอย่างล้นภาพมายาครับของจริงนี่ต้องหอบครับ โอ้โหจะฟันศอก
แต่ฟันยังติดต้นแขนอยู่ครับ
โอ้ย
เอาหมัดอัปคัตมาครับเอาโยนเข่าคืนไป อาเธอร์เองก็แม่ <laughs> ไม่ค่อยกำหมัดครับกรรมการบอกต้องกำหมัด
เดินตามติดครับอาเธอร์เฟลเนอร์ครับเตะล่าง โอ้แชมป์ตอนนี้ต้องฮึดต้องฮึบอีกครั้งเลยครับ มีอะไรต้องงัดออกมาให้หมดอ้าวแทงเข่าซ้าย โอ้เหนื่อยครับ ขอพักแป๊บหนึ่งก่อนลุยต่อ ขยับไปครับอาเธอร์ แม่แต่ว่าแชมป์ยังแข็งใจออกอาวุธนะครับรัดมาโน้มมาตีโอ้โหยัดไส้ครับเต็มเต็ม แม่เรื่องจิตเรื่องหัวใจนี่ไม่ต้องพูดถึงครับ
โอ้ แม่อาเธอร์ถ้าแกเน้นๆกว่านี้หน่อยนะครับแม่มีโอกาสนะครับแม่แต่แกสาวถี่แต่ไม่แม่นนะครับ เอาแชมป์ตี โอ้โยนเข่าก็ทำได้ดีครับแชมป์ โอ้เหนื่อยครับ
แม่เหนื่อยจริงเหนื่อยจังเลยครับแบบนี้
โอ้ตาละห้อยเลยครับแชมป์บอก หมดหรือยังครับ วงในอีกครับเอา รัดตีครับ ทีมงานก็ตะโกนบอกหมดแล้วหมดแล้วครับ
แม่ไม่ดูใครเบิร์ดเลยครับ
หมัด
โอ้ยหมัดขวาครับแม่กดเต็มๆ
อ้าวโดนมือคืนครับเอ้า ไม่ศอกไม่ถึงอีกครับอ้าวแตกหรือเปล่าครับ
แตกไหมแตกไหม
ไม่แตกครับแม่ เอาแล้วก็เป็นอาร์เธอร์เฟลกเนอร์ครับแม่ ได้ความขยันครับแม่เอาชนะแชมป์ฟิล์มกองแสงเอ็กซ์ตร้าโคไปได้ครับโอ้โหต่อยกันสนุกจริงๆครับมันระทึกใจตลอดเกมเลยครับ